BP CHANNEL ครับ ก็เป็นมาเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับมาซาทาดะอิชิอินะครับ กับการเป็นกุนซือคนใหม่ของ บีจีปทุม ต้องใช้ว่าตามคาดไม่มีอะไรพลิกล็อกพลิกโผนะครับ ผมก็เคยพูดมาหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้นะทั้งจัดรายการทั้งเขียนหนังสือเนี่ย ผมบอกว่าถ้าเกิดมีการแยกทางกันระหว่าง อีจีกับทีมช้างศึกเนี่ย ที่เดียวนั้นที่เขาจะไปก็คือ บีจีปทุมครับ เหตุเพราะอะไร เพราะว่า บีจี เนี่ยจ่ายเงินเดือนนะครับ ครึ่งหนึ่งนะ ให้กับ อีจีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เริ่มเลย ระหว่างคุณปวินกับคุณแป้งเนี่ยเขามีดีลกันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์การ แยกทางกันระหว่าง แอนโทนีฮัสสันกับ บีจี เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้ ฮัสสันเนี่ย ไป ทำงานที่สมาคมโดยการเป็นผู้อำนวยการเทคนิคเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดแล้วว่า อันนี้มันเหมือนกันมารอเสียบอยู่นะครับ เพราะว่ามันตรงกับช่วงที่ อีทีเนี่ยทำงาน ผลงาน drop ลง แล้วก็ไม่เป็นที่ปลื้มใจของผู้บริหารสมาคมฟุตบอลด้วยนะครับ ในในช่วงหลังจากปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เลยทำให้ตรงนี้มีเสียงลือว่าฮัสสันจะไปเสียบหรือเปล่า อีจีจะอยู่ได้นานไหมแล้วไปไหนต่อนะครับ มันก็พอมองเรื่องราวทุกอย่างออกแหละว่าไอ้พอมาอย่างเงี้ยการสลับขั้วมันเป็นไปได้แต่เกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่อีจีเนี่ย ตกลงแยกทางนะครับกับ สมาคมฟุตบอลทีมชาติไทย แต่เป็นการแยกทางที่เกิดดราม่าร้อนแรงในหมู่แฟนบอลนะครับ ก็กระหน่ำใส่ทั้งมาดามแป้ง ทั้งสมาคมฟุตบอลจะหลังพี่ตุ๊กปีพงษ์โดนหมดนะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ไม่เป็นกินนอนเลย โดนเละนะครับ แต่ที่สุดแล้วเนี่ย มันก็มาลงตัววันนี้ครับ ให้เราได้เห็นนะว่าสิ่งที่หลายคนแล้วก็ตัวผมเองคาดการเอาไว้ว่า ยังไงอีจีก็ต้องมาอยู่กับ บี จี แล้ว บี จี ก็น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสม เรียกว่าเป็นที่ชอบที่ชอบของเขามากกว่าสมาคมฟุตบอลอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางคุณประวินเนี่ยเขาก็คือชอบชื่นชอบสไตล์นโยบายการทำงานแบบ Japan Way อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เอาโค้ชเทกุมาสองรอบปูพื้นฐานไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังจากนั้นก็ โค้ชพอโค้ชว่างลงเนี่ยเขาไม่เอาใครมาเลยอะเหมือนรออิชิ มาเสียบ แล้ววันนี้ก็ได้มาจริงๆ เรียกว่าการมาอีกเนี่ย เป็นการที่ทำให้ บี จี เนี่ยได้กับได้ครับ ไม่มีเสียเลย เพราะว่านอกจากตัวเองจะได้ อี ซี มาสมใจแล้วอะนะครับเขาก็ยังได้ฐานแฟนบอลที่เชียร์กุนซือซามูไรเนี่ยมาจากทีมทั้งศึกทีมชาติไทยเนี่ยตามมาเชียร์ด้วยนะครับ รับรองว่ายอดขายเสื้อเบอร์สิบสองนะครับ ที่ไปพระว่าอิชิเนี่ยขายจุดแน่นอนนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของผลงานแล้วครับ เกมนัดแรกเนี่ยอิชิก็จะคุม ทีม บี จี เนี่ยบุกไปเยือนชลบุรีวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง จะสมกับดังหวังของ ทาง บี จี กับแฟนบอลของกระต่ายแก้วหรือเปล่านะครับ เช่นเดียวกับแอนโทนีฮัสสันครับ ที่จะต้องมาประประเดิมคุมทีมชาติไทยตั้งแต่นัดแรกที่เจอกับสิงคโปร์นะครับ ก็ดูดิว่าจะเรียกตัวยังไง นะครับ แล้วก็จะผลงานเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้นี่บอลไทยก็ขอให้ทุกอย่างลงตัวสักทีหนึ่งจะได้เลิกดราม่ากันนะครับ